โดยบ่ได้ตั้งใจแฟนเก่า ที่เจ้ามือ เฮา คงเป็นเทื่อสุดท้ายที่อ้ายได้มาพบสวัสดีครับแฟนคลับแฟนปิ้งแฟนหมอลำของหมอลำขวัญใจแฟนทุกคนครับพี่น้องครับพี่น้องครับมือนี้แล้วนะครับมือเฮ้านะครับสิได้มา มวนมาซืนมาสนุกสนานนำกันกับหมอลำขวัญใจแฟนแม่นจักรพันธ์ครับกับทีมศิลปินพระเอกนางเอกนะครับอัดมาเต็มรถตู้สองสามรถตู้ครับพี่น้อง กับพร้อมด้วยศิลปินใหม่กับมี่ และที่สำคัญนะครับมือนี้ หมอลำขวัญใจแฟนบริมาแค่วงเดียวครับปะทะ บูธจักรพันธ์ลำเพลิน นะครับหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับพี่น้อง ตอนนี้มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง น้องบูธก็มาถึงแล้วน้องบูธอยู่ข้างนอกอยู่นะครับนี้จะให้เบื้องบรรยากาศภายในบริเวณที่พี่น้องเสด็จมาเมื่อนี้ครับพี่น้อง โอ้บ่ต้องย่านฝนตกเด้อพี่น้องบ่ต้องย่านฝนครับ บ่ต้องย่านฝน วันนี้อยู่ในห้อง แอร์ นะครับห้องแอร์ บรรยากาศดีครับพี่น้อง แอร์เย็นสวยสวยครับพี่น้อง นี่ครับคันผู้ใดมาก่อนก็จะได้นั่งนานะครับหรือว่าเบาะ วี ไอ พี นะครับเบาะ วี ไอ พี ที่พี่น้อง ก็สามารถนั่งได้นะครับเป็นแบบนี้ นะครับ ตัวไหนเท่าไหร่เนี่ย วี ไอ พี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับถือก็ สองพัน อยู่ครับพี่น้องฮะแถมเบียร์เหรอ แถมเบียร์เท่าไหร่ โอ้คุ้มตัวนี้เอาเป็นหยังไม่หยังนี่ <laughs> ฮอดจังไดมันเปิดเปิดแอร์เย็นก็ได้
แม่พญาแม่พญา
เฮ้ยนี่ไงแอร์มาแล้ว โอ้แอร์กี้ก้อนเตี๋ย
เปิดพัดลมแล้วนะ
<laughs>
นี่เพื่อนสาวฉันชอบมาก น้องมาตั้งแต่ขึ้นรถเลยนะแต่ว่าชุดที่สามหมดเลยนี่
ป๊าด อยู่ที่สามแล้ว
ชุดที่สามแล้ว
ให้เบิ่งเจ้าของว่าหุ่นดี
สามบ่สามมือสี่เพราะ
ข่าวดีบ่
ไปทำฟ้าโถ
ว่าลง ลงปั๊มไหนลงเปลี่ยนสุดนั่น
ข่าวดีบ่
ไปทำบุญมาได้บุญ
<laughs> มันฟ้องบ่
นี่แหละค่ะเพื่อนว่าบุญเห็นท่านตา
เห็นท่านตายดีป้างามหมกคัก พี่น้อง
แต่ป่ามาขาย
สามเก้าผับมือเลี้ยงจังยุดใส่บุญน้ำหาเอาโลดเปิด จี พี เอส หาเอาแบบผู้ใดผู้หูตั้งแต่ผู้ขากับผู้หูกัน
สามเก้าพันนี่ว่าเป็นราคาดิคือซื้อซื้อซื้อร้านเพิ่น
ซื้อผับ
ซื้อผับซื้อร้านเพิ่นค่ะ
อืม
หูแต่ว่าสามเก้าผับจะว่ายุดใส่เปิด จี พี เอส น้ำหาเอาโลดเขาปักมันใส่กับน้ำหามาเอาโลดกัน หักกันมากกันนะพี่น้องขวัญใจแฟนพระเอกนางเอกมาหลายนี่พระเอก
ไม่พระเอก
เดี๋ยว พระเอกเป็นเด็กใส่สายเดียว
แม่ป้า แม่ป้า
ฮะ
แม่ป่าขายอย่างค่ะ
มันเป็นการแสดง
แม่ป้า
เมียมันเป็นการแสดงเราเป็นศิลปินเราต้องทำได้ทุกอย่างดิ
อ๋อ เออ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 
แม่นความเล่า
อีหลีเราเป็นศิลปิน
ได้ยินว่าคนหนาบังคับเป็นอย่างกับเบอร์แรง
ฮะ
เป็นความ
บ่ทันเดี๋ยวหูอยู่ว่าเสียเฮ็ดหยัง บ่ทันเดี๋ยวหู
เป็นแม่ป้า
แต่ว่าก็หักเตรียมพร้อมแล้วบ่หูดอกแต่ว่าหักเตรียมพร้อมจริงไหม
โอ้โหได้พี่น้องก็เตรียมพร้อมแล้ว
แต่ว่าพร้อมพร้อม
พร้อมมาก
การเป็นศิลปินเราต้องทำได้ทุกอย่างนะแม่นะ
แม่นค่ะ
ต้องเตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่นค่ะค่ะ
อืม
แม่นค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ค่ะ
อันนี้ถ้าสีพวกจะนึกกับสบายตากันปี
น้อย
ซอยเนี่ยเด้อค่ะซอย
จากน้อยเจซี่ก็มาค่ะ
ไปซอยเนี่ย
เอาเขามีบัตร
เจซี่แล้วก็จักรพันธ์ลำเพื่อนแล้วก็น้องแบมแบมนะคะพี่น้องจากน้อยก็สิมาโสกันอยู่นี่แหละค่ะอีกสักครู่บ่โดนค่ะพี่น้อง
ถ่ายรูปเหรอเนี่ย
แต่สวรรค์พระเอกเนาะ
ดีค่ะ
โอ้พิธีกรเคยกันมามือนี้พี่น้องเอ้ยมือนี้ว่าติดงาน
เอา คือขาวแท้
อุ้ยข้าว
ก่อนเอ้ยมาเดินมือนี้มันว่าติดงานพี่น้อง
ว่าตีงานเนี่ย
โซนกระตาเนาะ
คอยสะอ่อนคนหรือก็สิคอยสิยัง
<laughs> ดูบรรยากาศครับพี่น้องแอดมินอยู่นี่มาแอดมินว่างลิงแห่แน่ฮะพี่น้องอย่าเข่ากลุ่ม นะครับวันนี้มีไลฟ์สดครับพี่น้องทีมงานกล้องตากล้องมันกำลัง ตั้ง นะครับเตรียมพร้อมๆกันนะครับ ไม่ยิ้มไม่ยิ้มกันมาแล้ว <laughs> เมื่อนี้แม่ใส่รองเท้ากับมาเป็นพิมพ์เดียวกัน <laughs> ทีมผู้ไทยป้า เฮ้อเจ้าคือใส่เสียผู้ไทยสนะ <coughs> ทีมหยัง โอจูดี้
ถ้าจะได้ก็ได้หัวหน้าข่อยปลอม
<coughs> ทีมจูดี้ครับพี่น้องตากล้องจูดี้มาฮอดแล้ว ตอนนี้ทีมงาน บอสเก่งกับเบลนะครับกำลังเลี่ยงสคริปต์กันนะครับพี่น้อง กำลังปรึกษาสคริปต์กันอยู่ ขอดูผู้จัดการนี่ไงผู้จัดการนี่ไงผู้จัดการครับ กำลังทำเถอะอืม เก่งๆสวัสดีนะครับพี่น้องฝากกดแชร์นะครับเข้ามาแล้วฝากกดแชร์เนี่ย เอาเหรอโอ้อีกสักพักเสร็จสุดตอนซ้อมให้เบิ้งครับพี่น้องตอนนี้ กล้องกำลังตั้งอยู่ครับน้องดอมก็มาแล้ว นะครับน้องเก๋ก็มาแล้ว
พี่น้องครับเริ่มซื้อรีบรีบรีบซื้อบัตรซื้อตั๋ว
อืม <coughs> เนียนครับ พี่น้องเบิ้งด้วยครับตุมันมีจำนวนจำกัดเด้โอ้ น้องอะไร น้องอะไร น้องเอแก้งขอครับศิลปินใหม่นะครับมาหาน้องเอได้ได้พี่น้อง น้องฟุกก็มาแล้ว ฟุก มาหอดตะเหิง ข้างหันเนี่ย บรรยากาศเป็นแบบนี้นะครับทุกคน นี่ครับ ถ้าพี่น้องมาซาก็สิได้นั่งไก่เด้พี่น้องต้องมาเร็วๆเด้อครับ นี่ โต๊ะเป็นแบบนี้ครับทุกคนเป็นแบบนี้ครับบรรยากาศ พี่น้องอยากให้คันมาเร็วมาเหมามาเหมาบัตร วี ไอ พี นี่ สองพันได้เบียร์หกขวดประสันวานะ นะครับนี่คือบรรยากาศงานนะครับทุกคน ทีมอาจารย์นักดนตรีกำลังตั้งระบบครับจังไรกับสีไล่สดให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งแอดมินอยู่นี่ไหมเอาลิงก์วางหน่อยเร็ว ค่อยขึ้นไล่ขอยก็ลืมบอกแอดมิน นะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกคนฝากกดแชร์ด้วยนะครับ กดแชร์ให้แน่กดแชร์ให้แน่ เอาลิงก์ไปบ้างเนี่ยเออ เอาลิงก์บ้างเนี่ย ให้พี่น้องอยากเข้ากลุ่มหัวหน้าแมน มาไหมครับ หัวหน้าแมนนนท์มาอ๋อนนท์ก็มานนท์นนท์ก็มาครับยังบ่ฮอด อยู่ไหนครับอยู่ร้านสามเก้าผับบางปูครับ คนเต็มแน่ๆสันโอ้สาธุนะครับวันนี้ศิลปิน อีกผู้หนึ่งครับน้องบูธจักรพันธ์ลำเพลินน้องบอมแบมนะครับพี่น้องเจซี่กับมาดิมือนี่ เจซี่กับมาน้ำเพิงว่าไงจองโต๊ะไหนเนี่ยฮะเอาโต๊ะไหน โต๊ะนี้มันพันพันเก้าแถมเบียร์หกขวดในนังแต่ว่าโต๊ะพวกนี้จะได้ยืน โต๊ะได้ยืน นะครับนี่คือบรรยากาศงานซื้อแล้วโอนเข้าบัญชีไหนครับอ่าทักเพจหมอลำขวัญใจแฟนเลยครับ มันจะมี แอดมินสีส่งเลขบัญชีให้ครับ <laughs> เวทีกองเนี่ยคือคือว่าดีเถอะ เฮ้อ กองคือยุ่งสิ <laughs> เจ้าสิได้ห้องใส่มูจังใดบัดนี่ ฮะ เจ้า เจ้าสิมีมูเลยนี่ เออนี่ดิ <laughs> สวัสดีครับอ่า พอได้มาออกบ้านตีสามพอนะ ออกตีไหนสารภาพว่าแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยนี่ไงพี่แม็กขอบคุณพี่แม็กนะครับพี่แม็กวางลิงก์ให้แล้วเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปักหมุด อ้าวแอดมินตอนนี้ปักหมุดเลขไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อปักหมุดลิงก์ที่พี่น้องสีเขากุ้มแล้ว นะครับนี่คือหน้าเวทีเป็นแบบนี้นะทุกคนหน้าเวทีเป็นแบบสี่โอ้ เป็นตำมวนที่หรอกพี่น้องบรรยากาศ แบบ แอร์เย็นฉ่ำครับวันนี้ แอร์เย็นฉ่ำ ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะครับวางลิงก์ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อแม่นวางลิงก์ไปให้แล้วนะครับ นี่ กดแชร์ออกไปพี่น้องกดแชร์ออกไปครับ นี่ไงของน้องดอมเดี๋ยวเอาเอาขออนุญาตเปลี่ยนเป็นของน้องดอม นะครับของน้องดอมแจกรายละเอียดตรงนี้นะครับแปดสิบเก้าบาท นะครับของน้องดอมวางลิงก์ไว้ให้แล้ว ชงโคก็มาแล้ว ชงโคก็มาแล้ว สวัสดีค่ะ อ้าวไม่ใช่เหรอ มาจากไสเดินทางมาจากไส มาจากลพบุรีอืม โอ้ มาจากเบลเลยจ้า แฟนขับมาหลายบุรีครับแฟนขับมารถบัสหนึ่ง มาสองรถบัสป๊าดกับเพื่อนแลนไกลเป็นบ่ ไกลไปแล้ว เอาเอาเขากลุ่มเด้อพี่น้องเขากลุ่มเด้อนะครับเข้ากลุ่มกันนะครับทุกคน เอาเอิญพี่น้องเขาคุ้มเนี่ยนะฟู
กลุ่มมันนั่งคือ เอาคือบ่รู้เรื่องมีกลุ่มติ
โอ้ย
กลุ่มมีหยังคือรู้เรื่อง แต่มามันนี้เขาก็ขอมานำตัว
ขอมาน้ำจังเด็ดนี่
เดี๋ยว บ่รู้เรื่องแล้วกลุ่มมีหยัง
เดี๋ยวเอิญพี่น้องเขาคุ้มเนี่ยเร็วๆบัตรแปดสิบเก้าบาท ไลฟ์สดวันนี้
ครับพี่น้องครับซื้อบัตรเข้ากลุ่มนะครับวันนี้บัตรกลุ่มปิดออนไลน์นะครับแปดสิบเก้าบาทนะครับอ่าเล่นอยู่อันนี้เรา มีรับเชิญนะครับพี่บูจักรพันธ์กับเจซีนะครับแล้วก็ เป็น ทอดถอน
สั้นเราบันเทิงศิลป์
บอกว่าเป็นดอกเว้ย
บอกว่าเป็นมานะ คอยสิสุกแล้วตอนนี้ เอาเราฟุกถ่ายพี่น้องอยู่ด้วยครับ โอ้พี่น้อง พี่กำพลก็มาครับนี่ครับ
สวัสดีครับเพซี
ผู้ ผู้บริหารวงอีกคนหนึ่งครับ
ฝากหมอลำขวัญใจแฟนปีสามครับ
อืมเชื่อใจพี่กำได้ <laughs> พ่อน ครับ โอเค โอเคไม่เป็นไรครับ ครับ รอกันครับทุกคน
สวัสดีครับ
ไม่ได้ใส่
มาเตโล
หือ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
เอาคือว่าเป็นเสียงนี่มั้งหนึ่งนะ
ฮะ
คือว่าเป็นเสียงนี่มั้งหนึ่งนะ
ยัง เจ๊ไหน
เออพี่น้องเขากุ้มเนี่ยเนี่ย
พี่น้องเขากลุ่มในเด้อครับผมมือแรง เข้ากลุ่มนะครับผมบัตรราคาเก้าสิบเก้าเอ้ยแปดสิบเก้าบาทนะครับผมคลิกลิงก์ไปโพสต์ก็ได้ครับพี่น้องมันจะมีมีลิงก์อยู่นะครับ
ครับ
คลิกเลยครับบัตรหนึ่งใบหนึ่งกำลังใจนะครับพี่น้องพ้อกันครับผม
ครับพอกันครับ เอาทั่วหาไอ้แต่อะไรสดอยู่สวัสดี แม่สวัสดีครับ
ทางแม่มันหันแหม่พี่แมน
ลงทางไปใส่ นางอีกคนลงทาง
ไปเขาซอยสุดนะสวัสดีค่ะ
ไปเข้าซอยแต่
ฟังข้างคุณ
เอ๊
หมู่บ้านอีหยังก็บ่ฮู้
<laughs> มันบ่ขึ้นซื้อร้านเนี่ยมันขึ้นเป็นผับอันนี้อย่างก็ ครับ มันขึ้นเป็นนี่อย่างซาซาบ่ ซาซาผับเหรอ ไม่ซื้อผับเนี่ย นี่ซื้อผับ ซาซาผับเลยพี่น้องเด้อ รอในกลุ่มแล้วจ้าครับพี่น้องพี่น้องที่ยังไม่ทันเข้ากลุ่มเฝ้าเขาเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าถ้าใจดีนะครับก็ซอยแม่นเหมาบัตรได้เด้อพี่น้องเด้อซอยกันเหมาบัตรคลิกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่งสลิปเข้าไปแอดมินก็สิว่างลิงก์ให้พี่น้องกับไปรอในกลุ่มนะครับพี่น้องมื้อนี้ศิลปินรับเชิญว่าเป็นรับเชิญศิลปินแบบว่าร่วม ร่วมกับขวัญใจแฟนนะครับหมอลำ ซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับบุ๊ชจักรพันธ์ลำเพลินกับเจซีนะครับแล้วก็น้องบอมแบมกามานะครับฉะนั้นแล้วฝากพี่น้อง อยู่ในกลุ่มเด้อพระเอกโอ้ยขอบคุณครับน่ารักจังเลยขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่อยู่ในกลุ่ม ตอนนี้นะครับว่างลิงก์ไปให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับใครที่เข้ามาใหม่ฝากด้วย นะครับฝากในเด้อครับหมอลำขวัญใจแฟนมินิหมอลำขวัญใจแฟนวันนี้นะครับเต็มรูปแบบพระเอกนางเอกเต็มเวที นะครับเต็มเวที อ๋อในกลุ่มครับโอเค ไปไปดูกันอีกรอบหนึ่ง นี่ครับพี่น้องบรรยากาศในงาน สิบเก้าสิงหาเจอกันครับร้านตำถาดชัยภูมิ อ๋อ โอเคครับ มีออนไลน์มาด้วยจ้าสันเล่าโอ้แมนแมนครับ นี่นี่ครับพี่น้องตากล้องมัน ตากล้องมันเซ็ตระบบเลยด้วยครับพี่น้อง นี่ครับตากล้องกับมาฮอดแล้วทีมงานจูดี้ ไลฟ์สดให้พี่น้องในเบื้องกันนะครับ นี่ครับพี่น้อง อืม ทีมงานกำลังเสร็จระบบอาจารย์นักดนตรี นี่ครับพี่น้องครับสถานที่นั่งก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องอยากให้พี่น้องเฝ้ามาด้วยครับมื้อนี้เฝ้ามาครับเฝ้ามาพอว่ามวลน้ำกันครับพี่น้อง นะครับตอนนี้ทีมงานกำลังศึกษาสคริปต์กันอยู่ เดี๋ยวอีกจักน้อยนะครับสิขึ้นไล่สดการซ่อมเบื้องต้นให้เบื้องนะครับ อีกจักน้อยนะครับจะขึ้นให้เบื้องเนาะ ซื้อตั้งแต่ยี่สิบสองแล้วจะโอ้ยขอบคุณครับสวัสดีคุณอ้อมใจนะครับผมสวัสดีพี่น้องทุกคน สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม เออ เอารอมรอม เพื่อนพี่น้องเขาคุ้มได้หน่อยเนาะก็เป็นเนาะให้มันได้จัก
ป๊าบ
ห้าร้อยบาทก็ได้
ป๊าบเอาแบตเหลือสี่เปอร์เซ็นต์แล้วเด้แม่น
ห้าร้อย
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับผมโอ้ยทรงผมไม่เสียเนาะ ฟิลเตอร์ยังขึ้นหน้าเหลี่ยมโม่งๆแท้
มันก็ออกกันตัว มันเป็นแซงลาย
นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง พบกันครับวันนี้ อยู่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 ผับซาซ่าครับผมเออสามเก่าครับพี่น้องพี่น้องมาท่านซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับผมรีบซื้อนะครับผม รีบซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับ หนาคือเป็นเหลี่ยมๆป๊าบหนาไหม นี่บรรยากาศครับพี่น้อง ว่า เห็นไหม
เอาพี่น้องขออนุญาตว่างครับวันนี้เพราะว่าแบตข่อยสิหมดแล้วเมติกสวัสดีครับ นี่ครับเมติกโอ้ ร้อนจุงบุย นะครับพี่น้องลานจอดรถกะโอ้สะดวกสบายครับสำหรับผู้ที่เอารถมาครับพี่น้อง ลานเพื่อนกว้างครับลานกว้าง
สาวเหลียวบ่ได้สาวเหลียวเขาหัวหน้า
บ่สาวแหล่ผู้หญิง
สาวแหล่ผู้หญิง
สาวแหล่ผู้หญิง
ให้ลูกสาวเหรียญเป็นมิวสิกเอง ให้กุหลาบเหรียญเป็นมิวสิก
สาวแหล่ผู้หญิงเนี่ยสาวแหล่
มีแต่นอนก็กินหมดเลย
เอาเอิญแฟนคลับเขากลุ่มเลยเนี่ยน้องเบลน้อง
ค่ะฝากด้วยค่ะพี่น้องเข้ากลุ่มแปดสิบเก้าบาทนะคะ
ใช่ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ มันแน่นอนประชันกับซานเล้าบันเทิงศิลป์ค่ะ
ครับ
ฝากติดตามด้วยจ้า
เหมาบัตรซอยก็ดีนะพี่น้องเด้อเหมาบัตรซอยเด้อ
เหมาบัตรเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้จัดบอกว่าถ้ายอดถึงเป้าผู้จัดก็จะเพิ่มทิปให้พวกเรา
น่า ต้องเหมาแล้วนะคะแม่แม่ต้องเหมาแล้วนะคะ
<laughs> ต้องเหมาแล้วต้องเหมาแล้ว ต้องเหมาช่วยกันนะครับ
ฝากในเด้อจ้า
โอเคครับเอาไม่ยิ้ม บอกกับพี่กับน้องมันก็ดู แม่เอ๊ะครับแม่เอ๊ะอุไรวัน
สวัสดีค่ะฝากได้เด้อค่ะเมาเด้อค่ะเมาเมาเมาอย่างเดียว
เราอย่างเดียว อ่าลางคนว่าเขาว่าเปลี่ยนสันนี่ คลิกลิง
แม่นอยู่แต่แม่ก็เข้าบ่เป็นคือกัน
คลิกลิงอ่ะเขา คลิกลิง <laughs> หรือว่า
มันเข้ายากอีหลีเดะ
เข้าไปในกล่องข้อความของเพจหมอลำขวัญใจแฟน แล้วก็ทักเข้าไปขอซื้อบัตรเพิ่นก็สิ
ซื้อบัตร
แมนแล้วก็ส่งสลิปเข้าไปรวดส่งสลิปเข้าไปแล้วไปว่างเราแอดมินก็สิว่างลิงก์เขาในกลุ่มให้ ตามตลอดจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาเด้อค่ะ
เด้อพี่น้องมาเด้อมามวนน้ำกันครับ
มามวนมามวนนำกันค่ะ
โอเคครับพี่น้องขออนุญาตลงไล่เนาะเดี๋ยวจักน้อยหนึ่งเพิ่นก็สิขึ้นไล่ในพานในเพจหมอลำขวัญใจแฟนอีกรอบครับเพิ่นกำลังตั้งกล้องนะครับพี่น้องอีกจักน้อยเพิ่นก็สิไล่
ไปก้าวใจ ก้าวนี้ก็ได้ หิวข้าว
พี่น้องอย่าลืมกดติดตามเพจด้วยนะครับกดติดตามเพจให้เด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับอย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับอย่าลืมมาสนุกด้วยกัน หลายๆเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย